โอเคครับ ก็วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งผมค่อนข้างชอบมากนะครับ เป็นหนังสือที่ผมซื้อมาเมื่อประมาณเกือบ 2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มาในสัปดาห์แห่งชาติช่วงเดือนตุลาคมปี 2559 นะครับ ก็เล่มนี้คอนเซปต์ของหนังสือมันก็คือการที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวของสะสมในอดีตที่เราไม่สามารถหาดูได้แล้วในปัจจุบันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของคลาสสิกยุคโบราณที่เราอาจจะได้เห็นตามพวกตลาดนัด ของเก่าอย่างแบบสมัยก่อนก็มีตลาดสวนรถไฟอะไรประมาณนี้ก็จะมีของเก่าๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นในปัจจุบันแล้วอาจจะเป็นยุคคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับยังเป็นวัยรุ่นอะไรประมาณนี้ สำนักพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือนี้คือสำนักพิมพ์แสงดาวนะครับ ก็นี้สำนักพิมพ์แสงดาวเนี่ยนะครับ ชื่อหนังสือว่าสะสมเพื่อสุขสันต์แต่งโดยคุณ prayoonnn สุงวนไซนะครับหน้าปกด้านหลังก็จะมีภาพที่เป็น ภาพเก่าๆของกับเก็บเก่าๆที่หาดูไม่ได้ในปัจจุบันนะครับ เล่มนี้ราคาหนังสือคือประมาณ200ก็คือราคากลอง290 บาทนะครับผมได้หนังสือนี้มาจากสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ราคาที่ถูกหน่อย ไม่แน่ใจว่าลด 15 หรือ 20% เนี่ยจำไม่ได้ละ แล้วก็สิ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีภาพประกอบให้เราดูเยอะ ซึ่ง เวลาเราหาดูพวกนี้ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราอาจจะ บางเว็บหรือว่าแฟนเพจเนี่ยเวลาดูสไลด์ดูเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะยากฮะการที่เป็นหนังสือเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่า เวลาเปิดอะไรเงี้ยมันจะได้เห็นแบบ เยอะหน่อยดูง่ายหน่อยอะไรประมาณนี้ฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสารบัญบอกว่าเขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับลักษณะของการแบ่งของหนังสือเล่มนี้เขาจะแบ่ง เป็นคล้ายๆสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นภาพสีกับส่วนที่เป็นภาพขาวดำส่วนที่เป็นภาพสีเนี่ยก็จะเป็น ช่วงแรกๆของหนังสือนะครับเป็น part ที่เป็นรวบรวมรูปสีมาผมคิดว่าที่เขาแบ่งอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่สามารถพิมพ์ทั้งเล่มเนี่ยเป็นสีสีได้ทั้งหมดเพราะว่ามันจะแพงมากนะครับเขาก็เลยเหมือนกับทำเป็นดัชนีรูปภาพคร่าวๆให้เราดูเป็นภาพสีนะฮะ ว่า โอเคแบ่งเป็นเรื่อง ตราไปรษณียากร เงินตราขวดและของสะสมกับไม่ขีดไฟอะไรพวกนี้ก็คือเขาจะพิมพ์เป็นสีให้เราดูนะครับ เหมือนกับว่าความจำกัดก็คือว่าเนื่องจากหนังสือเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพิมพ์เป็นสีสีได้ทั้งหมดเพราะไม่งั้นราคาจะแพงมากนะครับเขาก็เลยใช้เทคนิคนี้ในการแยกออกมาเป็นส่วนของสีกับขาวดำนะครับซึ่งในแต่ละบทเนี่ยก็ทั้งเล่มเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพขาวดำนะครับ ทีนี้ ผมก็ไม่ได้สนใจทุกเรื่องในหนังสือเล่มนี้นะครับคือบางเรื่องผมสนใจมากบางเรื่องผมก็ไม่ค่อยรู้จักมันเท่าไหร่แต่ก็ผมก็ตามอ่านทั้ง ทุกบทในเล่มนี้จนจบนะครับส่วนใหญ่ บางอันผมก็ไม่อินผมก็จะอ่านแบบไม่ได้อ่านซ้ำอะไรประมาณนี้อย่างบทแรกก็จะพิมพ์เกี่ยวพวกสแตมป์ก็แต่ละบทเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ พื้นฐานว่าสแตมป์มายังไงเกิดขึ้นเพราะอะไร อะไรทำนองนี้ประวัติของไปรษณีย์สังเขปเป็นยังไง สแตมมาเมืองไทยได้ยังไงอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็จะพอจบแล้วเขาก็มีแทรกรูประหว่าง เราอ่านแต่ละบทแต่ละบทนะครับซึ่ง ผมว่าเขารวบรวมรูปมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ส่วนใหญ่หนังสือน้ำหนักไปทางรูปภาพซะมากกว่าตัวเท็กซ์ซึ่งดูแล้วมันก็เพลินแล้วก็เราก็รู้สึกฟินในการที่เห็นของเก่าๆที่เราไม่อาจเห็นได้ในปัจจุบันแล้วนะครับ บทเงินตราเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่อ่านแต่ละบทก็จะได้ความรู้ในแต่ละเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเจาะลึกพอสมควรเหมือนกันนะครับ ขวดและเครื่องดื่มผมก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะว่า บางอันก็เกิดไม่ทันนะครับ แต่ก็ในการพวกขวดสะสมพวก น้ำอัดลมเนี่ยมันมีความคลาสสิกมากพอสมควรนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยขวดน้ำสมัยก่อนผมก็เกิดทันกินไบเล่แต่เด็กสมัยนี้บางคนก็ไม่ทันแล้วนะครับอย่าง RC เนี่ยผมก็ไม่ทันเกิดจำไม่ได้ว่าเคยกินหรือเปล่ามัน อาจจะยังไม่ทันเกิดแล้วเขาก็เลิกกิจการไปผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคแต่ว่าไบเล่เนี่ยทันนะครับ แล้วก็คือเวลาเราได้ดูหนังสือพวกนี้ผมจะมีความรู้สึก ค่อนข้างอิ่มแล้วก็มีความสุขมากเพราะว่ามันทำให้เราลึกถึงสมัยที่เราเป็นเด็กๆพอเวลาผ่านไปเราไม่เห็นของพวกนี้แล้วพอเจอใครก็ตามที่เขารวบรวม ของพวกนี้มาเป็นหนังสือหรือเป็นเว็บเพจหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยดูทีไรก็จะอมยิ้มแล้วก็มีความสุขทุกทีเลยนะครับ บทที่ ไฟแช็กผมก็ไม่อินเพราะว่าผมไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ บางบทเนี่ยผมจะอินมากเป็นพิเศษนะฮะ อย่างอันนี้พวงกุญแจก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เดี๋ยวนะ มีเรื่อง ไฟแช็กกากไม้ขีดไฟ อันนี้ก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ แล้วมีอะไร มีพวงกุญแจนี่ผมก็ไม่ค่อยอิน คือบางเรื่องผมไม่อินผมก็จะข้ามๆนะครับ เนี่ยหนังสือเล่มนี้มันค่อนข้างมีความหนามากผมก็ว่า290 บาทนี่ไม่แพงเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบดูอะไรที่มัน หาดูได้ไม่ค่อยง่ายแล้วสมัยเนี้ย บทที่ผมอินมากในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์เพราะผมเป็นคนชอบดูหนังนะฮะ แล้วก็อันนี้เขา เล่าประวัติความมาของกล้องถ่ายหนัง อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ว่านี่ที่ชอบมากในเล่มนี้ก็คือ มีภาพโฆษณาของหนังที่ฉายในสมัยก่อนตามพวกหนังสือพิมพ์ซึ่งเราก็อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้ในสมัยนี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เวลาเราดูหนังเราก็เช็คทางอินเทอร์เน็ตเอาอะไรประมาณนี้ ซึ่งเนี่ยตั๋วหนังสมัยก่อนเนี่ยมันค่อนข้างคลาสสิกมากนะแล้วก็ มีความ คลาสสิกอะเรโทรอะไรประมาณนี้ อย่างโปสเตอร์สมัยก่อนเขาก็นิยมเขียนเป็นภาพลายเส้นนะครับ ซึ่งก็คนแตกต่างกับสมัยนี้อันนี้ดาราสมัยก่อนนะครับ นิตยสารเกี่ยวกับพวกภาพยนตร์ กล้องถ่ายรูป ก็ดีนะแต่ว่าเผอิญผมเป็นคนไม่ได้ นักถ่ายภาพเท่าไหร่ แต่ก็เห็นวิวัฒนาการของกล้องซึ่งผมว่าพี่ prayoonnn หรือผมเรียกว่าพี่ prayoonnn แล้วกัน คือคุณ prayoonnn ดูฟังห่างก็ดีนะเขารวบรวมผลงานออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียว เก่งอ่ะเก่งเก่งมากๆนะครับ ตะเกียงเจ้าพายุนี่ก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ไฟฉายนี่ยิ่งไม่อินเข้าไปใหญ่เลย แต่บางคนก็อาจจะอินนะคือแต่ละคน ก็มีความอินไม่เหมือนกันอย่างผมจะอินกับหนังกับหนังสือนะครับอันนี้ผมค่อนข้างชอบมากเหมือนกันเฮ้ยสิ่งพิมพ์สมัยก่อนนี่มันดูคลาสสิกดีนะ บางอันเราก็เคยเรียนในสมัยเด็กๆนะครับ นี่เหมือนการ์ตูนสมัยก่อนการ์ตูนฝรั่ง ที่อินมากก็จะเป็นพวกการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยก่อนนะครับชอบ การ์ตูนสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นการ์ตูนพวกแปลงร่างนะครับ แล้วก็มีพวก สมัยก่อนเนี่ยสื่อมันก็น้อยเพราะฉะนั้นหนังสือคนก็เลยนิยมอ่านกันเยอะก็มีแปลกๆหลากหลายให้เราเห็นนะครับ เนี่ยมีรูปเต็มไปหมดเลย มีการ์ดสะสม นะ ผมก็อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกหน้าแล้วแบบเหมือนพาขี่ม้าชมดอกไม้ อยากให้ใครที่ชอบอะไรพวกนี้ ลองซื้อหนังสือเล่มนี้เก็บมาดูครับผมว่าค่อนข้างดีมากนะ มี อะไรกัน มีเรื่องของการ์ดมี ฟังดนตรีเกิดเหตุชื่นใจผมไม่ได้เป็นคนนักฟังดนตรีเท่าไหร่บทนี้ผมก็จะไม่อินแต่บางคนที่เป็นนักเล่นดนตรีหรือว่าการฟังเพลงเขาอาจจะอินมากนะครับ มีอะไร อันนี้เกี่ยวพวก เทปเครื่องเล่นเสียง อีกอันหนึ่งที่ชอบมากก็จะเป็นเรื่องของเล่นนะครับ ก็มีอะไรให้น่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นของเล่นสมัยก่อนที่แถมกับพวกยาสีฟันหรืออะไรประมาณนี้แหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยาสีฟันละมั้ง เนี่ย ก็ของเล่นเด็กสมัยก่อนผมว่ามันคลาสสิกนะเด็กสมัยนี้เล่นแต่เกมแล้ว ไม่รู้ว่าแต่ก็อาจจะมีของเล่นแบบนี้อยู่ก็ได้มั้งแต่เด็กสมัยนี้เขาจะติดเกมว่าสมัยก่อนไม่มีคอมพิวเตอร์เกมคอมพิวเตอร์นะครับของเล่นก็ดูสวยและคลาสสิกดี อ๋อมีหนังสือที่สอนทำหนังสือเกี่ยวกับสอนทำของเล่นด้วยฮะสมัยก่อน อันนี้ Hobby and Toy รู้สึก ก็เป็นนิตยสารเกี่ยวกับพวกของเล่น เล่มนี้เนี่ยผมยังหลายปีก่อนผมยังเห็นมีขายตาม ร้านหนังสือเก่าๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังซื้อได้อยู่ป่ะแต่เล่มนี้ สมัยประมาณตอนนั้นไปเดินเล่นพาต้าเมื่อสัก น่าจะ4-5 ปีที่แล้วมั้งหรือ4 ปีที่แล้วผมจำไม่ได้ช่วง4 ปีที่แล้วมั้งไปเดินในพาต้าแล้วไปดูแผนกหนังสือเจอหนังสือเล่มนี้นะครับตกใจไงเฮ้ยยังมีอยู่อย่างเนี้ย รู้สึกเหลือเชื่อมากนะครับ อันนี้สมัยก่อนผมชอบมาครอสมากอันนี้รู้สึกจะเป็นของเล่นเกี่ยวของมาครอสแล้วมั้ง แล้วก็มีบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งนี่ก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ มีนี่ยิ่งไม่อินเข้าไปใหญ่เลย <laughs> แล้วก็มีอะไร ปืนนี่ก็ไม่ค่อยอินนะฮะ ปืน ก็พาขี่ม้าชมดอกไม้นะครับ อันที่อินอีกอันนึงก็คือนิยายวิทยาศาสตร์เพราะสมัยก่อนผมชอบดูหนังเกี่ยววิทยาศาสตร์มากนะครับแล้วก็รู้สึกว่านิยายวิทยาศาสตร์มันเป็นอะไรที่จินตนาการที่น่าทึ่งมากอ่านแล้วมันเพลิดเพลินมากก็เพิ่งรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ย นิยายวิทยาศาสตร์เนี่ยค่อนข้างฮิตในระดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับเพราะ มีสิ่งตีพิมพ์เกี่ยวกับนิยายวิทยาศาสตร์แล้วก็ มีคนดังๆที่แต่งนิยายวิทยาศาสตร์ ก็มีคนไทย ดังๆก็อยู่เท่าที่ผมไม่ค่อยรู้เกิดไม่ค่อยทันยุคนั้นนะครับแต่เขาบอกคุณจันตีสิริบุญรอดเนี่ยเป็นเหมือนกับบิดาแห่งวงการนิยายวิทยาศาสตร์ไทยในยุคนั้นนะครับ มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่น่าสนใจและสมัยก่อน ปกนิยายวิทยาศาสตร์ผมว่าเขาเขียนสวยนะ เสียดายที่อันนี้ไม่ได้เป็นสี ก็ อันนี้ นิตยสารเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สมัยก่อน นะครับ ก็โอเค นี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคงไม่ค่อยได้เห็นในปัจจุบันละ มียุคหนึ่งที่ Star Wars เข้ามาฉายในเมืองไทยแล้วมันดังมากนะครับสิ่งตีพิมพ์กับ Star Wars ก็ฮิตมากๆเหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้ก็จบของเล่มนี้ นะครับก็คร่าวๆก็คือรีวิวคร่าวๆเป็นขี่ม้าชมดอกไม้ผมก็ไม่ได้เปิดรายละเอียดอะไรมากเพราะเปิดแบบเร็วๆ ก็คิดว่าถ้าใครสนใจเนี่ยเล่มนี้แนะนำเลยเพราะว่ามีรูปประกอบเยอะการอ่านพวกนี้ต้องค่อยๆอ่านแบบละเมียดนะครับอันนี้ผมแบบเปิดเร็วๆให้เพื่อนๆดู ก็ขอบคุณครับที่ ฟังจนจบขอให้มีความสุขในการ ฟังรีวิวแล้วก็ เล่มนี้ยังน่าจะตามหาซื้อได้ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่ามันแค่2ปีเท่านั้นในการพิมพ์คิดว่าถ้าเพื่อนๆไปเดินสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ เร็วๆนี้อาจจะช่วงเดือนตุลาเนี่ยน่าจะยังหาซื้อได้อยู่จะได้ราคาที่ ถูกลงกว่าที่ผมซื้อเมื่อ2ปีก่อนก็ได้นะครับก็แนะนำว่าใครชอบสิ่งตีพิมพ์แล้วก็หนังสือที่เกี่ยวกับการสะสมเนี่ยเล่มนี้ขอแนะนำเลยนะครับคนรวบรวม ข้อมูลมาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับขอบคุณครับที่ฟังจนจบครับขอบคุณมากครับ